เพื่อนๆครับ ผมมีอะไรจะสารภาพ คือต่อจาก part ที่แล้ว part ที่สองก็คือเราต้องไปที่ ห้องไปต้องไปตึกเหนือถูกปะ แล้ว ผมไปที่ห้องทางออกตึกเหนือแล้วเว้ย ปรากฏว่า ไฟเสีย ไฟเสียกู้ก็ไม่ได้ คือเท่าที่เล่นไปก็คือ เราไปตรงนี้ เราไปตรงนี้แล้ว แล้วทางหาทางออกไม่ได้ บอกทางนี้มันเชื่อมกับห้องศิลปะ แล้วต้องไปหา อาจารย์จางที่เป็นอาจารย์ศิลปะ แกอยู่ที่ เราไปห้องที่ห้องพักครู อาจารย์จางมีหนังสือที่เขียนไว้ว่ามีคอมเก่าอยู่ที่ ห้องพักพนักงาน แล้วก็มาที่ห้องพักพนักงาน เพื่อเอารหัสที่ห้องพักพนักงานตรงนี้ ใช่ เอากุญแจ แล้วก็มาที่ห้องเก็บของใต้ดิน มันจะมีคอมอยู่ แล้วเรามาเราก็เจอกับเซโฮ ที่โดน ผีเขาเรียกไง เรียกผีอำ แล้วก็ให้เราไป อ่า เอาจี้ของเซโฮที่ตกอยู่ครึ่งหนึ่งที่ห้องน้ำชั้นสี่ แต่ที่ผมเล่นไปก็คือ ผมหาไม่เจอเว้ยคุณผู้ชม ห้องน้ำชั้นสี่ มันไม่มีจี้ มันมีแต่โน้ตอย่างเดียว เราเก็บโน้ตได้อันนึง เป็นไดอารี่ วิธีควบคุมเธอ ความสมดุลเป็นสิ่งที่สำคัญมาก ถ้าขาดมันไปแล้วก็ฉันจะควบคุมเธอไม่ได้ ฉันไม่มีทางอื่นอีกแล้ว ฉันได้ระบุตำแหน่งพิธีกรรมด้วยสีแดง แค่เป่าขลุ่ยนะจุดใดจุดหนึ่ง สถานที่ทำพิธีกรรม ฉันจะทำให้เธอใจเย็นลงได้ ยังมีบางจุด บางจุดที่ฉันต้องหลีกเลี่ยง กลิ่นของห้องนั้นทำให้ฉันปวดหัว กลิ่นของห้องนั้นทำให้ฉันปวดหัว ห้องไหนอะ ห้องพยาบาลเหรอ แล้วขึ้นไป แล้วซ้ายตลอด แล้วขึ้นไป แล้วเลี้ยวซ้าย ก็ห้องพยาพยาบาล โอเค นี่ก็เป็นกล่องนี้มาจากห้องคอมพิวเตอร์ ข้างในประกอบด้วยอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จำนวนมาก โอ้ ขึ้นไป อยู่ซ้ายมือ เดี๋ยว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  เดี๋ยว เดี๋ยวก่อน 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 อาจารย์ เดี๋ยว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  ห้องน้ำ เข้าห้องน้ำ วิ่ง เออ เออ ไม่มี ไม่มี ไม่มีหรอก จำผิด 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 โอ้โห มาไกลเลยทีนี้ ขวาสุด ลงสามขั้น วิ่งไปทางขวาสุด ลงสามขั้น มีอะไรให้กินบ้าง ไม่มีอะไรกินเลยเหรอ ขวาสุด ลงสามขั้น อยู่ทางซ้าย ห้องพยาบาลนี่ไงไม่ได้เข้า โอเค นี่ไง เอ๊ะ เดี๋ยวได้ยินเสียงขวับ ไดอารี่เขาส่งข้อความหาฉันอีกแล้ว ฉันก็แค่อยากให้พูดให้เขาหยุด แต่เขาไม่หยุด เจ้าขยะโสโครกนั่น แค่อยากได้เด็กในสังกัดมาเพิ่ม และฉันก็หาในสิ่งที่เขาต้องการตั้งแต่คืนนั้น ฉันยังนอนไม่หลับอีกเลย ฉันจะให้ใครรู้เรื่องนี้ไม่ได้เด็ดขาดเงิน ความปลอดภัย และการประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานล้วนเป็นสิ่งสำคัญทั้งหมด ขอสัญญากับฉันว่าจะทำให้มันเกิดขึ้น ที่ทำอะไรลงไปเนี่ย ฉันกลัวเหลือเกิน แต่ว่านี่เป็นวิธีเดียวที่จะเข้าใกล้จุดสูงสุดของชีวิต เขาบอกว่าเขาต้องการที่จะพบฉันคืนนี้ที่นี่ที่ห้องพยาบาล มันเป็นที่รักษาความที่รักษาพวกนักเรียนนะ ไม่ใช่โรงเรียนอะไรทั้งนั้น ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้เลย ทุกอย่างผิดไปหมด พยาบาลประจำโรงเรียน เหมือนอ่านพวกนิยายราคาถูก แต่คุณนาคงไม่ได้แต่งเรื่องขึ้นมาเองหรอกนะ ฟังดูซีเรียสมากเลย มีอะไรอะ เจอผ้าพันแผล ฉันพบบันทึก เงื่อนไขที่แปลกประหลาด เฮ้ที่รัก วันนี้เป็นไงบ้างล่ะจ๊ะ ฉันหวังว่าจะได้เจอเธอในคืนนี้นะ พวกเราไปพบกันที่ห้องทำงานของเธอได้ไหม อย่าลืมจัดการให้แน่ใจว่าไม่มีนักเรียนเหลืออยู่ หลังเวลาห้าโมงเย็นนี้นะ คงเป็นช่วงเวลาที่ดีที่พวกเราจะคุยเรื่องความอุทิศตนของเธอที่มอบให้กับโรงเรียนนี้ และเพื่อชดเชยหนี้ที่ติดอยู่กับพวกนักเรียนด้วย ว่าไหม ไม่พบ ไม่มีรายชื่อผู้บันทึก คีย์การ์ดห้องประธานกรรมการ ฉันสงสัยมาตลอดว่าห้องเขาหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ โอ้ เออ เออ เอ เอ what ไม่มีของที่ใช้งานได้ ห้องประธานกรรม ห้องประธานกรรมการ โอ้ อยู่ขวาสุดเลย ออกไป ออกไป เดี๋ยว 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 ขวา ขวา ขวายาวๆ ขวายาวๆเลย ขวายาวๆ นี่ไง ห้องประธาน ใช่ไหม ห้องประธานกรรมการอยู่ห้องนี้ใช่ไหม อ๋อไม่ใช่ ขึ้นแค่ครั้งเดียว ห้องด้านล่างเหรอ ห้องนี้มันล็อก ตู้เก็บของบริเวณนี้ล้มลงและอ้า เดี๋ยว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 ก่อน แอบห้องสตาฟก็ได้วะ ก็นี่ไง ห้องประธานกรรมการ แล้วได้คีย์การ์ดมาแล้วนี่ ใช่ไหม นี่ไง ห้องคีย์การ์ดห้องประธานกรรมการ คีย์การ์ดนี้มีลักษณะเหมือนคีย์การ์ดอื่น เปิดได้แค่ของห้อง ประธานกรรมการมอดเท่านั้น ห้องอยู่ทางขวา นี่ไง เรียบร้อย ห้องของประธานกรรมการมอด มีแผ่นกระดาษเขียนอยู่ด้วยลายมือตรงนี้ โลกจะถูกปกคลุมไปด้วยเงินตรา ของเธอเมื่อยามอาทิตย์ตกดิน เงินตราของเธอ ฟังดูเหมือนปรัชญาอะไรสักอย่างแฮะ มันหมายความว่าไงกันนะ เจอบันทึก เงาที่มีชีวิต พวกเราทุกคนต่างก็มีเงาเป็นของตัวเอง ตัวตนในโลกแห่งวิญญาณ เปรียบเหมือนเงาของเราเอง The Shade สามารถที่จะดึงเงาของผู้คนจากอีกโลกหนึ่งมา เพื่อควบคุม ในฐานะหุ่นเชิดในอีกโลกหนึ่งของโคม่า ฉันได้เรียนรู้ ว่าเฉดกลุ่มนี้ถูกเรียกว่าเจ้าแห่งหุ่นเชิดบางครั้ง การดึงเงาของผู้คนก็จะส่งผลไปถึงโลกแห่งการตื่นของผู้คนคนนั้นได้เช่นกัน คิวเซโฮ เซโฮนี่รู้อะไรเยอะมากเลยนะ แบบ ประธานกรรมการโรงเรียนเซียวา เจมมอส ไม่มีรหัสผ่าน ไม่มีอะไรน่าสนใจที่หน้าจอนี้ เดี๋ยวก่อนนะ มีโปรแกรมอะไรสักอย่างเด้งขึ้นมา เชิญชวนให้กดยังไงไม่รู้แฮะ วง ดาวดวงสีแดง วงกลมสีน้ำเงิน เอาสีแดงดีกว่า ณ เวลากี่โมง ดูพระอาทิตย์ นี่มั่วเลย คลิกอย่างใดอย่างหนึ่ง คลิกที่ภาพกุญแจ คลิกที่สัญลักษณ์ขึ้นเลย อ่ะ โปรแกรมหายไปแล้ว เวน ดวงดาวสีแดง พระจันทร์ เงิน คิดขึ้น เฮ้ย ผมว่ามันต้องมีอะไรแน่ๆเลย กลมสีน้ำเงินพระจันทร์เหรียญเงินลง เดี๋ยวนะวงกลมสีน้ำเงินพระอาทิตย์เหรียญเงินขึ้น วงกลมโอ้ วงกลมสีน้ำเงินพระอาทิตย์เหรียญเงินลง ได้ยินเสียงเหมือนกลไกบางอย่างคล้ายๆเสียงของกลอนประตู อีกฝั่งหนึ่งของประตูลับนั่นมีอะไรกันแน่นะ ถ้าลองดูหน่อยคงไม่เป็นไรนะ เอ๊ะดีนะที่มั่วเอา อะไรกันเนี่ยไม่รู้ว่ามีห้องแบบนี้อยู่ด้วยดูจอพวกนี้สิแล้วก็เครื่องอัดเทปอีกจำนวนไม่นับไม่ถ้วนเลย เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะ มันจะเป็นกล้องวงจรปิดนะเนี่ยฉันรู้นะว่ากรรมการประธานกรรมการมอดและพรรคพวกของเขาจับตาดูพวกเราอยู่ แต่ไม่คิดว่าจะขนาดนี้ให้ตายสิ ว่าเขาติดกล้องไว้แม้แต่ในห้องน้ำหญิงเลยนะเนี่ย เหมือนว่าท่านประธาน จะสถาปนาสถาปนาตัวเองให้เป็นผู้นำเกาหลีเหนือขนาดย่อมยังไงไม่รู้แฮะ ฉันทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นได้ไหมเนี่ยสึกขนลุกไปหมดเลย มีเทปจำนวนมากอยู่บนโต๊ะเหมือนว่าประธานกรรมการจะบันทึกความลับบางอย่างของโรงเรียนไว้ที่ห้องของเขานะ What? มาโผล่ที่ไหนเนี่ย ห้องเรียนเสริม เดี๋ยวนะ ห้องประธานกรรมการมอด มาโผล่ห้องเรียนเสริม แต่มันไปไม่ได้นี่สิ ต้องเข้าฝั่งนู้นเหรอ เอ๊ะ เปิดประตูมามันก็ติด นี่เป็นห้องคอม เจอขวดน้ำ อะไรเนี่ย เจอเหรียญ โอเค ดีมากเหรียญ นักเรียนทุกคนโปรดทราบ ห้ามนักเรียนติดตั้งเกมออนไลน์ <laughs> ในคอมโรงเรียน โดยเด็ดขาด ครูได้รับรายงานมาว่ามีนักเรียนส่วนหนึ่งของเราแอบไปใช้ห้องคอมเพื่อปั๊มเวล อยากจะทำก็ไปทำที่บ้าน นี่แหละจิตวิญญาณเกมเมอร์อะ คอมพิวเตอร์เหล่านี้ไม่ใช่คอมพิวเตอร์ส่วนตัว มีไว้สำหรับการศึกษาหาความรู้เท่านั้น มันกินค่าแบนด์วิดต์ จำนวนมหาศาล ทำให้คอมแหลก อาจารย์สอนคอมแบ่ง เฮ้ย เจอเครื่องดื่มชูกำลังว่ะ ต้องกินสักหน่อยละ อันนี้ด้วย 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 สวย คอมเครื่องนี้ติดตั้งไวรัสและมัลแวร์จากโปรแกรมเถื่อน ต้องทำการลง Windows ใหม่กรุณาใช้เครื่องอื่น อาจารย์สอนคอมแบง แบงแบงแบง ข้อมูลส่วนตัวของคุณจะปลอดภัยในห้องนี้ อืม ใช่ กรุณางดใช้เสียง ห้ามนำอุปกรณ์สื่อสารใดๆเข้ามาในห้อง ห้ามเชื่อมต่ออุปกรณ์สื่อสารกับคอมพิวเตอร์ในห้องนี้ เมื่อถามคำถามกรุณาตอบด้วย สิ่งที่เกิดขึ้นในห้องนี้จะขอให้อยู่ในห้องนี้เท่านั้น อืม มีพวกขี้ขโมยแอบถอดอุปกรณ์คอมพิวเตอร์บางส่วนออก ถึงเหล่านักเรียนผู้น่ารัก <laughs> พวกเราขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งที่คอมพิวเตอร์เหล่านั้นจะใช้ในการเรียนการสอนไม่ได้อีก และตอนนี้กล้องวงจรปิดก็จับภาพเหล่านั้นเอาไว้แล้ว เราจะตามหาคนทำให้เจอ อืม ไอเด็กมือบอล ในห้องนี้มันต้องมีอะไรแน่ๆ เจอเหรียญ ออกไปจะเจออะไรไหมนะ เฮ้ย นี่ไง เป็นผ้าอะไรเนี่ย ฉันพบบันทึก โกงการบ้าน โลกใบนี้ทำให้ฉันต้องนึกถึงเกมที่ฉันเคยเล่น ตอนที่ฉันลำบาก ตอนที่ฉันทำลายกระจกที่โลกนี้ มันก็เกิดขึ้นที่โลกแห่งความการตื่นด้วย ฉันแอบสับเปลี่ยนการบ้านของฉันกับพวกนักเรียน แล้วมันก็สลับกันจริงๆด้วย เจ๋งเป้ง มันเหมือนกับฉันแฮ็กโลกแห่งความจริงได้ โลกแห่งนี้น่าสนใจมากเลย แต่ตอนนี้ฉันกำลังวางแผนที่จะทำการใหญ่บางอย่าง คิวเซโฮ มีรอยเลื่อนตรงนี้ ฉันไม่แน่ใจว่าข้างหลังบ้านมันเป็นอะไรกันแน่ แต่ว่าฉันว่าจะไม่แตะมันดีกว่า เฮ้ย ลองดู ไม่ลองดูหน่อยเหรอ พบบันทึก ห้องคอมพิวเตอร์ คุณคงจะแปลกใจแน่ๆ ถ้ารู้ว่านักเรียนจำนวนมากเรียนรู้วิธีการแฮ็กได้ด้วยตนเอง พวกเขาเริ่มจากการศึกษาวิธีการลงเกมเถื่อน ทางโรงเรียนเลยขอให้ฉันสอนนักเรียนเหล่านี้ ให้ทำอะไรที่เป็นประโยชน์กว่านี้ ฉันไม่รู้ว่าใคร อืม เสียงอะไรเนี่ย ฉันไม่รู้ว่าใครที่มีความคิดบรรเจิดขนาดนี้ ฉันจะต้องไปสอนพวกเด็กติดเกมออนไลน์พวกนี้ได้ยังไงกัน อย่างน้อยก็สักคาบถึงคาบหนึ่งในทุกสัปดาห์ ฉันก็ต้องมานั่งตื่นตาตื่นใจกับการหาวิธีลบอะไรแปลกๆที่พวกเรียนนักเรียนเอามาลงไว้ อาจารย์บ่นเลย มีสิ่งของที่ใช้งานได้ What?
มันเขาอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ คือเราไปหาเขาได้ปะ ห้องเรียนเสริม เดี๋ยวเราต้องออกจากห้องของประธานกรรมการหมด แล้วซ้าย แล้วขึ้น ถูกต้อง ออกจากห้องของประธานกรรมการมอด เลี้ยวซ้ายถูกปะ ซ้ายแล้วขึ้น สองครั้ง โอเค เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้าย อาจารย์ทรงหวังว่าจะไม่มาก่อนนะ ตกใจหมดเลย คอมเด้ง save save เดี๋ยวตาย เดี๋ยวตาย ตอนนี้ก็แอบได้ เฮ้ย แอบไม่ได้ ห้องพักครูยาวมากเลยอะ ขึ้นสองครั้ง ขวามือ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ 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 เลี้ยวขวา ลงล่าง นี่ห้องชีวะ ใช่ห้องนี้หรือเปล่า นี่มันห้องธรณีวิทยา เราเข้าทางนี้แล้วไปโผล่ชั้น สาม บี ใช่ ออกขวามา เข้าขวา เราจะต้องหาที่จี้ของเซโฮอ้าวเดี๋ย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 วก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คือเราต้องการหาจี้ของที่ไฟล์ที่ผมทำหายไปมันต้องการหาจี้ของเซโฮ แล้วไปที่ห้องน้ำชั้นสี่แล้วเราก็ไม่เจอตอนนี้เราก็ต้องหา เราเจอแต่โน้ตโน้ตมันบอกว่าทำพิธีกรรม แค่เป่าขลุ่ย แสดงว่าต้องหาจุดที่เป็นรูปทำพิธีกรรมทำพิธีกรรม หาเป่าขลุ่ยจะเจอเครื่องรางแล้วก็เอาไปให้ไอ้นี่ที่ห้องใต้ดิน โอเค โอเค ผมจะลงไปดู ไล่จากชั้นหนึ่งก่อนที่ห้องชีววิทยาไล่ไปเรื่อยๆ โอเค ประเด็นคือจำไม่ได้ จำไม่ได้ว่าอยู่ไหนบ้าง ห้องชีววิทยา เออ เออ ไม่ได้แหลก นี่ไง นี่อะไรเนี่ย นี่มันคือเศษชิ้นส่วนของขลุ่ยรีคอร์เดอร์ ดูเก่าและขึ้นสนิม เหมือนมีพลังงานบางอย่าง แผ่ซ่านออกมาเลยนะ นี่ต้องเป็นสิ่งที่ยายนั่นพูดถึงแน่ๆ เอาของไร้ค่านี้ไปทำอะไรกันนะ เจอแล้ว เออ ติดพิษ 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 ติดพิษแล้ว ติดพิษแล้ว ขึ้นไป เอานี่ก่อน ขึ้นไป ขึ้นไป ไปซื้อของล้างพิษ ล้างพิษ ล้างพิษ ยาล้างพิษ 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 นี่นี่นี่ ติดพิษบ่อยมากเลยคุณผู้ชม โอเค โอเค เราเจอแล้ว เมื่อกี้เราเจอแล้ว เราก็ต้องเอาไปให้มัน ไอ้ผีบ้านั่นที่อยู่กับเซโฮที่ห้องใต้ดิน โอเค ถูกต้อง มีอะไรกินไหมอะ ห้องใต้ดิน เราออกไป อยู่ชั้นนี้ ซัดขวา ตรงนี้ปิด ออกไป ลง แล้วก็ขวายาว ออกไป ลง ขวายาว ลง ลง โอเค ออกไป ออกไป ลง ก็ขวายาว ขวายาวๆไป เนี่ยมันมีเสียงคัตเตอร์อะคุณผู้ชม แล้วก็ออกไปลง ลง ลงอีกทีนึง ถูกต้อง ได้ชิ้นส่วนมาให้คุณแล้ว คุณผี คุณผี เซฟก่อนเลย เออเฮ้ กำลังตามหาเจ้าสิ่งนี้อยู่หรือเปล่า เครื่องรางของรักของข้า ทำได้ดีมากเจ้าผู้บุกรุก เอามานี่ เอามาให้ฉันเดี๋ยวนี้ แกต้องปล่อยเขาไปนะ โอเคเปล่า แล้วก็ทางที่ปลอดภัยที่แกว่าด้วย ได้เลยเด็กน้อย มาแลกเปลี่ยนกันดีกว่า เอาของข้าคืนมา แล้วข้าจะปล่อยเพื่อนเจ้าไป โอเค เอานี่ไป แล้วปล่อยตัวเซโฮมาสักที ทำไมข้าต้องร่วมมือกับเจ้าหมอนี่ด้วย ในเมื่อข้าควบคุมดินแดนแห่งนี้ได้แล้ว เอา เดอะเชน ผีบ้า เจ้าสิ่งมีชีวิตที่น่าสงสาร ตอนนี้เจ้าก็ไร้ประโยชน์แล้ว ตายซะเถอะ แก โก เดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ย ร่างกายของฉัน มันสะท้อนการโจมตี จากมันงั้นเหรอ นี่มันเวทมนต์แปลกๆ อะไรกันแน่เนี่ย เจ้ามีความลับอะไร เดี๋ยวนะ หรือว่าจะจะเป็นเจ้าผู้บุกรุก ที่เป็นเจ้าของอีกครึ่งหนึ่งของยายนั่นงั้นเหรอ อีกครึ่งหนึ่งของยายนั่น ช่างมันเถอะ สัตว์เลี้ยงของข้าจะจัดการเจ้าเอง สวดภาวนาไว้เถอะ เมื่อถึงเวลานั้น ทุกอย่างก็จะจบลง เจ็บแค่แป๊บเดียวเท่านั้นแหละ พระเจ้าช่วย เกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ย ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าฉันยังมีชีวิตอยู่ ทำไมฉันถึงบ้าไปเชื่อไอ้ปีศาจนั้นไอ้ The Shade อะไรนั่นน่ะไอ้ The Shade เอาตัวเซโฮไป เหมือนฉันจะรู้จักนะ ไม่รู้ว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แต่ว่าบางอย่างมันเม่งๆยังไงก็ไม่รู้นะ ฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้วล่ะ ใช่เซโฮ พูดถูกต้อง เอ้ย ยองโฮ โอเคครับ คุณผู้ชม สำหรับ part นี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวเราต้องทำอะไรต่อก็ไม่รู้ ก็มาดูด้วยกันพร้อมกัน part หน้า เจอกัน part หน้า bye